สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ด ห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณนี้ ปีงบประมาณนี้ก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะจ๊ะจะครบหกสิบปีในปีงบประมาณหน้า ปีงบประมาณหน้าก็คือปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไป เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดเหลือเวลาอีกสามเดือนกรกฎาคมสิงหาและเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ได้แล้วไม่อยากให้เสียสิทธิ์ห้าสิบเก้าปี ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือสำนักงานเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเอกสารหลักฐาน บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารนะจ๊ะเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีบัญชีมีการเคลื่อนไหว บัญชีมีการเคลื่อนไหวก็คือมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะค่ะก็ดูเช็คดูให้ดี ไม่อยากให้เสียสิทธิ์เมื่อข่าวถึงที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จเหตุผลเพราะว่าบัญชีถูกปิดนะคะท่านอาจจะไม่รู้ท่านอาจจะไม่ทราบเพราะบางธนาคารถ้าเจ้าของบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีนะจ๊ะธนาคารอาจจะอาจจะปิดบัญชีโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ค่ะก็ถึงข่าว ที่จะ กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์นะคะถ้าบัญชีมีการเคลื่อนไหวบัญชีมีเคลื่อนไหวของบัญชีบัญชีเดินนะคะเป็นปัจจุบัน ค่ะถึงข่าวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินได้สำเร็จเข้าบัญชีของท่านเพราะฉะนั้นฝากเน้นย้ำไว้เลยค่ะท่านใดที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะก็ดูบัญชีของท่านว่าบัญชียังใช้ได้ไหม ค่ะก็ถ้าบัญชียังใช้ได้ค่ะท่านก็เอาไปให้พนักงานเจ้าหน้าที่ณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ลงระบบให้เลยนะจ๊ะเน้นย้ำมาอีกรอบหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วไปด้วยตนเองไม่ได้ทำอย่างไร ไปด้วยตนเองไม่ได้ทำอย่างไรใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจหาซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ที่ร้านเครื่องเขียนราคาไม่แพงหรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะจ๊ะเป็นใบมอบอำนาจทั่วไป ค่ะก็ลงนามตรงที่ผู้มอบอำนาจมอบให้ใครก็ได้ที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านณภูมิลำเนาของท่านเป็นผู้เซ็นตรงผู้รับมอบอำนาจค่ะก็เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องแนบไปส่งฝากไปรษณีย์ไปก็คือใบมอบอำนาจที่มีการลงนามผู้มอบอำนาจแล้วสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะคะเซ็นรับรองแล้วแพ็คส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์นะจ๊ะค่ะก็ให้ทางบ้านญาติพี่น้องไปลงทะเบียนแทนท่านได้ใช้เวลาไม่นานกับการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะก็ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะคะส่งคำถามส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลยผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ